อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการทำความสะอาดสำหรับรถยนต์สีขาวนะครับ รถยนต์สีขาวที่ท่านมองว่าขาวแล้วนะครับ ผมอยากจะให้ท่านมาดูคลิปนี้กันนะครับ อ่า Magic Clean นะครับ Magic Clean ทำให้รถท่านขาวขึ้นได้นะครับ ขจัดคราบเขม่าวควันสีดำนะครับ ที่เราได้รับมาจากตามท้องถนนนะครับ ครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรเนาะอ่าแต่ถ้าโฆษณาอยากจะเข้าเข้ามาเลยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการทำความสะอาดนะครับสำหรับรถยนต์ สีขาวไม่ว่าจะเป็นประเภทของรถเก๋งรถกระบะรถปิกอัพนะฮะ อ่าวันนี้ผมพิสูจน์ด้วยรถตัวของผมเองเลยนะครับ รถของผมเองเลยนะครับ จากที่ว่ามองว่าขาวแล้วนะครับ แต่ใน การใช้ Magic Clean นะครับ ซึ่งนี้บอกไว้ก่อนนะ ผมไม่ได้โฆษณาให้เขานะ แต่ว่าของเขาดีจริง ๆนะครับ จากการพิสูจน์ด้วยตัวของผมเองนะครับ มันสะอาดขึ้นจริง ๆนะครับ คราบสีดำที่เป็นเขม่านะครับ มันออกจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ให้เห็นกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้ล้างรถแล้วนะครับ ด้วยน้ำยา ล้างรถนะครับ แต่มันก็ยังไม่หมดนะครับคราบสกปรกคราบควันสีขาวนะครับเป็นเขม่า เป็นไขมันนะครับ นะครับ เดี๋ยววันนี้มาลองพิสูจน์กันเลย นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะฮะลองพ่นลงไปเลย น้ำยา นิดเดียว แล้วก็ขัดเลยนะครับ ขัดเกเห็นเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่ผมยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดนะครับ แต่ส่วนอื่นนอกรอบรถเนี่ยผมทำความสะอาดหมดแล้วนะครับ เนี่ยเบาๆนี่เองนะครับ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบดู นะฮะอืบ นี่นะฮะเป็นสีดำเลยครับ ตรงส่วนนี้ที่ยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดเป็นสีดำนะครับ แต่ส่วนตัวนี้นะครับ สะอาดเรียบร้อยเงาด้วยนะครับ เงาด้วยอ่ะเราลองส่วนนี้กันนะครับพ่นไปเบาๆเนี่ยสีดำก็จะขึ้นแล้วฮะ ปึ๊บ ขัดเบาๆก็พอนะครับ จะอาจจะถ้าต้องการทำความสะอาดมากๆนะครับ ให้มันเคลียร์เลยนะครับ เราก็วนหลายๆรอบหน่อย เออออกกำลังกายไปด้วยนะครับ <laughs> เห็นไหมฮะ ขาวโจ้เลย แล้วมาเปรียบเทียบกับส่วนนี้ดูนะฮะ ที่ไม่ได้ขัดนะครับ อ่าเป็นไง เห็นความแตกต่างไหมครับอ่ะมาดูด้านนี้กันนะครับ อันนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ผมเช็ดทำความสะอาดแล้วนะครับ แต่ส่วนนี้ยังนะครับ ดูดิ เอามือถูก็ไม่ออกนะครับ เอาผ้าธรรมดาเช็ดก็ไม่ออกนะครับ ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวลอง อุ้ย แบบนี้นะครับ นี่เลย ลองเช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำยาเมจิกคลีนนะครับ เป็นยังไงครับ เห็นความแตกต่างหรือยังนะครับ โอเค นะครับ หลังจากที่ผมทำความสะอาดรถมาทั้งคันแล้วนะครับ ถามว่ามีผลต่อมีผลเสียต่อตัวรถสีรถไหมสำหรับตัวของ รถยนต์ผมเองนะครับ ไม่มีนะครับ กับเงางามขึ้นด้วยนะครับ แต่ถ้าจะให้ชัวร์นะครับติดต่อบริษัทได้เลยนะครับ แต่ผมว่าจริงๆแล้วไม่น่าจะมีผลต่อสีรถแล้วเพราะสีรถเราเป็นของแท้เนาะมาจากโรงงานมันไม่ได้ เสียกันง่ายๆเนาะครับผมนอกจากน้ำยาตัวนี้นะครับ จะทำความสะอาดในครัวนะครับขจัดคราบมันนะฮะ ก็สามารถที่จะเช็ดรถได้ใน ทัศนะของผมเองนะ แล้วที่สำคัญนะครับ ผมทำความสะอาดสะอาดแม็กของรถผมเอง ได้ด้วยนะครับ เงางามขึ้นเยอะเลยนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับแล้วสำหรับ Magic Clean นะครับ หาซื้อได้ที่ Big C นะครับ Mini Big C ที่ผมซื้อมาเมื่อเช้าเนาะ Mini Big C เซเว่นก็มีบางสาขาเนาะ ในราคา แปดสิบสอง บาทเท่านั้นเองนะครับ ทั้งคันเนี่ยผมใช้แค่หนึ่งขวดนะครับ แปดสิบสอง บาทนะครับ ทั้งคันนะ ย้ำนะครับว่าทั้งคันผมใช้เพียงแค่ แปดสิบสอง บาทนะครับ จากที่เราเห็นว่าเป็นรถสีขาวนะจริงๆมันเหลืองนะฮะมันเหลืองแล้วก็มีเขม่าวควันดำนะครับ พอขัดจริงๆที่ขาวจั๊วเลยเงางามด้วยนะครับ ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ แต่ว่าอยากให้เพื่อนๆได้ใช้กันนะครับ แต่ใน ความคิดเห็นที่ผมบอกนะครับ ว่ามีผลเสียต่อสีรถไหมอันนี้ต้องศึกษาเพิ่มเติมเอาเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ